ไข่กระทะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการทำไข่กระทะจากงานมหกรรมอาชีพอีสานใต้ของเรานะคะ จะมีขั้นตอนอุปกรณ์อย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ก็ไม่ยาก อันนี้จะเป็นถ้วยฟอยล์
ค่ะ
ก็ถ้านี้ก็ตามแต่ถนัดแล้วแต่พื้นที่จะหาได้ ตัวนี้มันจะสามารถนึ่งได้เข้าไมโครเวฟได้
ค่ะ
ทนร้อน
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราขายเราก็ให้ลูกค้าไปเลยค่ะ
ค่ะก็ให้ลูกค้าไปเลย
ส่วน ใช่ค่ะ หน้าเราก็แล้วแต่พื้นที่
ครับ
ที่สะดวกค่ะสำหรับร้านเราก็จะมีหน้าปูอัด
ค่ะ
ค่ะ หน้ากุนเชียงค่ะ หมูยอไส้กรอกค่ะผักสามสี
ค่ะ
หมูสับ ค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอม
ครับผม
ค่ะ
ใช่
อันนี้คืออะไรก็เนยใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นเนยค่ะ
เขาเรียกว่าเนยอะไรอะคะ
ใช้เนยชนิดไหนครับ
ก็ ตัวนี้จะเป็นเนยสดผสมมาการีนเป็นการตีรวมกัน มันจะเพิ่ม
อันนี้คือพี่ตีเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่มความหอมมากอันดับแรกนะคะ เราพอเราได้ถ้วยฟอยล์ใช่ไหมคะ เราจะทาเนยที่ขอบก่อน ขออนุญาตค่ะ ทาเนยลงไป ให้ทาให้ทั่วนะคะ ต่อไข่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
กี่ฟอง 2 ฟองนะคะ ได้ค่ะ
ใช้ไข่สองฟองนะคะ
ค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าร้านที่เรารับไข่มาจะสดไหม
ถาดใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แนะนำให้ตอกลงทีละฟอง เดี๋ยวเราจะนึ่งก่อน ใช่ค่ะ 3-5 นาทีค่ะ แล้วแต่ถ้าสุกก็เราก็เช็คเปิดเช็คดูบ่อยๆ ได้ค่ะ ประมาณ 3 นาทีเราก็เปิดเช็คดู ถ้าลูกค้าบางคนที่สั่งเป็นยางมะตูม เราก็จะยกขึ้นเร็ว